โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้เรามาสัมภาษณ์คุณพี่วันดีนะคะ เจ้าของร้านตั้งเคี้ยวมิ้นค่ะ
ตั้ง
อยู่ซอยเจริญชัยนะคะ ไม่ทราบเจ๊ขายมากี่ปีแล้วคะ
ขาย ขายมาเหรอ ถ้าตัวเองขายมาเนี่ยตั้งแต่อายุ สิบเก้า
อ๋อ นี่คือตั้งแต่รุ่นพ่อแม่มาเลยใช่ไหม
อ๋อนี่มัน นี่รุ่นที่สามแล้วค่ะ
อ๋อโอเค
อ่า แล้วลูกก็คือรุ่นที่สี่
อ๋อค่ะ
อ่า อันนี้รุ่นที่สามแล้ว
มีสาขาไหมคะหรือมีตรงนี้ที่
มีค่ะ ตรงนี้แล้วก็มีสาขาอยู่ตรงหน้าเซเว่น ตรงข้ามเซเว่นน่ะ ตรง เอ่อ เลยปอเต็กตึงไปอ่ะ
อ๋อค่ะ ชื่อร้านเดียวกัน
อ่า ชื่อร้านเดียวกัน ก็ลูกสาวอยู่
ค่ะ อ๋อค่ะ
อ่า ลูกสาวอยู่ทางนู้น
อันนี้เป็นแบบเรามีโรงงานผลิตเองไหมคะหรือว่า
เอ่อ ผลิตเองเหรอ ผลิตเองเป็นบางอย่าง
อืม
เป็นบางอย่าง อย่างเสื้อผ้าเจ้าอย่างเงี้ยเราทำเอง
อืม
อ่า แล้วก็มันก็เล็กหน่อยๆ คือว่ามันก็มีอะนะ แต่ว่าส่วนมากจะสั่งมา สั่งมาจากเมืองจีนอะไรเงี้ย
อืม อ๋อเมืองไทยผลิตไม่ได้เหรอคะ
บางอย่าง
อืม
บางอย่างก็คือเรา เราสั่งมาเองอย่างเงี้ย อย่างพวกอะไรบางอย่างที่ว่ามัน
อืม
ในนี้มันไม่สวยอะไรเงี้ยเราก็สั่งมาเอง
อ๋อ อืม
อ่า
อันนี้เราเหมือนกับมีการเหมือนออกแบบเองแล้วให้ทำตามแบบหรือว่าเขามีเป็นแบบมาตรฐานของเขา
แล้วแต่บางทีเราก็สั่งแล้วก็ให้เขาทำ
อืมค่ะ
บางทีเขาก็มี แล้วก็เห็นสวยแล้วก็สั่งมา
อืมอ๋อแสดงว่าเจ๊ทำขายส่งด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่ เราทำขายส่งด้วย
อืม
ขายทั้งส่งทั้งปลีก เพราะเราอยู่ในสถานในซอยเห็นไหมคะ
ค่ะ
ถ้าเราอยู่ในซอยเราจะขายแต่หน้าร้านอย่างเดียวมันก็ไม่ใช่
อ๋อค่ะ
เราเราไม่ได้อยู่ตรงปาก เอ่อ ปากทางอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
อืม
ส่วนมากแล้วก็แต่เราอย่างที่ว่าอาศัยที่ว่าเราทำมานานแล้วอะ
อืม
ทำมาตั้งแต่สมัยพ่ออะไรเงี้ย ก็รุ่นที่สามแล้วอะ
ค่ะ
ตั้งแต่หลังสงครามอะ อ่า
อ๋อ
ทำมาประมาณแปดเก้าสิบปีแล้ว
นี่อากงอาม่าก็มาจากเมืองจีนเลยใช่ไหม
มาจากเมืองจีน
อ๋อค่ะ
อ่า พ่อ พ่อ พ่อแม่ก็มาจาก พ่อ พ่อมาจากเมืองจีน แต่แม่เกิดเมืองไทย แต่เขาพาไปเมืองจีน กลายเลยกลายเป็นคนจีน
อืม
คือแบบสมัยก่อนเขาก็จะแบบว่ากลัวว่าลูกอ่ะจะไม่ได้เป็นคนจีนอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะพากลับไปอย่างเงี้ย
อืมค่ะ
จริงๆเกิดเมืองไทยนะ
บ้านหนูก็แต้จิ๋วค่ะ <chuckles> แต้เตียค่ะ
อ่า จะเอาแท้เตีย
อันนี้นี่เอ่อกระดาษพวกเนี้ยเจ๊มันมีแยกไหมว่าเออจีนแต้จิ๋วไหว้แบบนี้จีน
นิดหน่อย
กวางตุ้งไหว้แบบนี้
มีมี มี มี
ค่ะ
ถ้าอย่างแต้จิ๋ว แต้จิ๋วกับคนแคะนี่จะคล้ายๆกัน
อืม
กับไหหลำมี มีแตกต่างกันบางอย่าง
ค่ะ
นะ แต่ว่าส่วนมากก็จะคล้ายๆกัน
ค่ะ
แตกต่างกันบางอย่างเองนะ แต่ถ้าคนกวางตุ้งอ่ะ แตกต่างกันไปเลย
อืม
ของจะไม่เหมือนกัน
แล้วร้านเจ๊นี่ขายแบบของแต้จิ๋วหรือไง
หมดเลย มีทุกอย่าง
มีทุกสิ่งอย่าง
ค่ะ คุณจะมีคนแคะมา คนแต้จิ๋วมา คนกวางตุ้งมา
อืม
หรือจะเป็นคนไหหลำมา เรามีหมด
อ๋อ
ค่ะ
แต่ส่วนมากจะคนส่วนใหญ่จะใช้แบบแต้จิ๋วไหมคะในกรุงเทพ
เขาแต้จิ๋ว แล้วก็ฮกเกี้ยน
ค่ะ
ฮกเกี้ยนเราก็มี คือเรา เราค่อนข้างจะขายหลากหลาย คือบางร้านเขาจะขายแต่แต้จิ๋ว
อืม ค่ะ
นะ แต่ของเราค่อนข้างจะหลากหลาย
ตรงนี้ต้องมีประสบการณ์ในการเอออันนี้ใช้คู่กับอันนี้อันนั้นอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ เราต้องเรียนรู้ว่าเราต้องใช้อะไรใช้อะไรบ้าง
ค่ะ
แล้วบางอย่างบางคนเขาไปหาซื้อก็ไม่มี
ค่ะ
ก็ต้องมาที่นี่แหละ
ค่ะ
เพราะว่าเราจะมีหลากหลายอ่ะ
ค่ะ ถ้าถ้าเราจะแบ่งประเภทที่ไหว้อย่างเขาจะแบ่งเป็นยังไงอย่างเช่น
ไหว้เจ้า
เทศกาลมงคลไหว้แบบนี้อะไรแบบนี้
อ๋อก็อย่างไหว้เจ้า
ค่ะ
เทศกาลไหว้เจ้าก็ก็เป็นของไหว้เจ้าก็พวกทิ้งเถาจี้อะไรพวกเนี้ย
อืม
พวกเงืองเตี๋ยพวกตั๋วกิมอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ เทียนเขาจี้เป็นยังไงคะเจ๊
ทิ้งเถาจี้ก็ใบยาวๆก็ประตูเออ
มีตรงนี้ไหมคะ
ไม่มีเป็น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 ใบยาวๆ
อืม
เขาเรียกอะไรอะไร
อ๋อ
อย่างเงี้ยเขาเรียกเทียนเถาจี้
<chuckles> หนูรู้จักแต่ว่าหนูไม่รู้มันเรียกว่าอะไร
เขาเรียกบันไดสวรรค์อย่างเงี้ย
อ๋อค่ะ
ใบยาวๆอย่างเงี้ย
อ๋ออันนี้ที่เขาวางบนโต๊ะใช่ไหม
อ่า
อือฮึ
แล้วก็มีตั๋วกิมมีเต้าอะไรเงี้ย
อ๋ออันนี้คือเทียนเขาจีนใช่ไหม
อ่า
อันนี้คือว่าเทศกาลอะไรก็ได้ป่ะคะ
ไหว้เจ้า
ค่ะแต่ว่าเทศกาลอะไรก็ได้ใช่ไหม
คือใช่ใช่ไหว้เจ้าอ่ะไหว้เจ้า
อืมอ๋อค่ะ
นะจนลงไปนี่ก็คือเทศกาลต่อไปเทศกาลก็คือขอบคุณเจ้า
อืมคือเสียเซ้ง
อ่าเสียซิงขอบคุณเจ้านะเพราะว่าเราท่านดูแลเรามาทั้งปีแล้วเราก็จะขอบคุณท่าน
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ก็มันก็จะมีทั่วๆไปอะนะก็จะมีเมื่อก่อนมันก็จะมีงิ้วอะนะมีงิ้วมีตั้งโต๊ะไหว้บูชาอะไรเงี้ย
อา อา
แต่เดี๋ยวนี้บางที่เขาก็แบบคนแก่ก็เสียไปหมด
อา
คนรุ่นหนุ่มรุ่นสาวเขาก็ไม่เข้าใจก็จะไม่ค่อยมีงิ้วอ่ะต่างคนต่างไหว้อะไรเงี้ย
ไม่รู้เรื่อง <chuckles> หนูก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกัน ค่ะค่ะ
ก็จะไม่มีงิ้ว
ค่ะ
เพราะว่างิ้วมันจองต้องจองข้ามปีกันนะ
อ้าวเหรอ
ไม่ใช่คุณจะอยากได้โอ้ฉันอยากได้งิ้วว่าฉันจะสั่งมาไม่ใช่ไม่มีเขาจะมีแบบ
อืม อืมๆ
มันก็มีอยู่ไม่ไม่กี่เจ้าที่ว่านั่นนะนะที่งิ้วอ่ะ
ค่ะ
เพราะมาเวลานั่นอ่ะเขาจะสมมติว่าปีนี้คุณมีงิ้วปีหน้าคุณจะสั่ง คุณต้องจอง อ่าเขาก็จะไม่ไม่รับไม่ไปรับงานอื่น
อืม อืม
ว่าของคุณวันอะไรประมาณวันอะไรอย่างเงี้ย
อืมแสดงว่าเขาก็จะใช้เจ้าเดิมๆนั่นแหละรู้กันอย่างงี้ใช่ไหมอ๋อเออ
ใช่ ใช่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 ก็ทำมาเป็นสิบสิบปีอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อันนี้หนูหนูรู้สึกว่ามันจะไหว้แบบเหมือนพวกศาสตร์ใหญ่ๆอะเนาะพวกกับชีอีจับโง่เขาก็ไม่ได้ไหว้กันใช่ไหมเออ
สัตว์ใหญ่ ชี้จับโง่ก็ไม่ค่อยได้ไหว้แต่ว่ามันมันเกิดเจ้า มันเกิดเจ้าอย่างเงี้ยก็จะใช้
อา อืม แล้วก็มีอะไรนะเหง่งเตี๋ย
ตรุษจีนอ่ามีหนึ่งเตี๋ยมีเต้า
อืม ค่ะ
มีข้อซี
เหง่งเตี๋ยนี่ที่มันเป็นกระดาษทองๆนั่นใช่ไหมคะอ๋อ
อ่า ใช่ใช่
มันมีอีกแบบหนึ่งอะเจ้ที่ ที่มันเหมือนมีสอดไส้ข้างในอะเขาเรียก
ก็นั่นแหละหนึ่งเตี๋ย
อันนี้เหง่งเตี๋ยแล้วที่มันเป็นกระดาษสีทองไปเลยอะที่เขามา
อันนั้นตัวกิมเขาเรียกตัวกิม
อ๋อตัวกิมอ๋อค่ะ
จ้ะ
แต่ละ
นั่นตัวกิม
อายจังไม่รู้เรื่อง <chuckles>
<laughs>
แล้วมันมีอะไรอีกนะที่
แสดงว่าไม่ไม่มีอาม่าแก่ใช่ไหม
คือตอนเด็กๆอะไหว้ตามอาม่าเจ้แต่ว่าหนูก็จำไม่ได้แล้วว่า <chuckles> ไหว้อะไรยังไงเพราะว่า เราไหว้ตามอาม่าแต่เราไม่รู้เรื่องไงอืม
อาม่าอาม่าไม่ได้บอก
เขาก็ไม่ได้เหมือนกับเราดูดูมากกว่าว่าเออมันอันนี้อันนั้นแต่ว่าเราไม่ได้ ไม่ได้สนใจอะไรเท่าไร เหมือนเราตามๆ
ใช่ใช่
เขาไปไหว้ อย่างเงี้ย
ก็ก็เหมือนกับเหมือนเหมือนกับตอนที่เราสมัยที่เราเป็นเด็กอะนะแล้วอาม่าเขาก็ไหว้ อาม่าเขาก็ไหว้ไหว้บรรพบุรุษอย่างนี้นะ
อืม
แต่อาม่าอาม่าเนี่ยเขารู้ว่าวัยรุ่นเนี่ยเขาก็ไม่ได้สนใจนะแล้วเราก็ขายของเราต้องขายของใช่ไหมงานก็เยอะ
อืม ก็คือขายพวกนี้ใช่ไหมคะ?
อ่ะทีนี้เวลาอาม่าเขาจับเขาจะสอนในตัวเขาก็จะพูดอะนะอันนี้นะอ่าแต่จ้อยจิ้วเอาอันนู้นนี่ไว้ตรงนี้ไว้ตรงนี้คือท่านจะพูดออกมา
อ๋อ อา
แต่เราไม่ได้เราไม่ได้เราไม่ได้สนใจไม่ได้มองด้วย
ๆ แต่มันจะคุ้นๆ หูเรา
เข้าหูเข้าหูไง
อืม อืม
ทุกครั้งที่ท่านจัดจะจะจะบอกเงี้ยพูดอยู่อย่างเงี้ยพูดอยู่อย่างเงี้ยย้ำอยู่อย่างเงี้ย จนกระทั่งมีอยู่วันหนึ่งอาม่าเสีย
อือฮึ
ให้แล้วเราจะจัดยังไงเนี่ยอ๋อแต่อาม่าเคยพูดเอาไว้อย่างนี้อย่างนี้อ๋อเรานี่นะครับมันอยู่ในหูเราไง
อา
ทั้งที่เราบางทีเราไม่ได้มองไม่ได้สนใจเลยคือมองแค่ผ่านๆคือมองเงี้ยแต่มองผ่านๆไม่ได้ไปไม่ได้ไปสนใจเพราะว่า
อืม
ก็อยู่แล้วรู้อยู่แล้วเป็นวัยรุ่นแล้วก็
แต่มันซึมซับแหละเนาะอืม
อ่าถูกต้องอันนี้คือการซึมซับถ้าถ้าผู้ใหญ่นี้ไม่สอนเลยเงี้ยเราไม่รู้
ใช่ ๆ
ใช่ไหมประเพณีต่างๆมันก็จะค่อยๆหายไป
ใช่ ๆ
ใช่ไหม เดี๋ยวนี้เมืองจีนเขากลับมาไหว้กันเยอะ
ค่ะ
คนที่มาจากเมืองจีนแล้วมาอยู่เมืองไทยเงี้ยโอ้เขาไหว้กันเยอะมาก เขาก็มาซื้อนะมาซื้อถึงเยอะมากเลยนะ
อืม
แต่เนื่องจากว่าทำไมเดี๋ยวนี้เขาถึงไม่ให้เผามันก็ไม่เข้าใจนะ
อ๋อ เรื่องไอ้มลภาวะ
จริงๆมันไม่ไม่เกี่ยวจริงๆแล้วเราไม่ได้เผาทุกวัน
ควันอะไรพวกนี้ อืม
แล้วเราไม่ได้เผาถึงจำนวนเยอะๆ
อืม
ใช่ไหม
จ้ออี้สื่อค่ะ
จริงๆไอ้มลไอ้ที่มลภาวะเนี่ยนะไอ้ไอ้ เอ็ม พี สองจุดห้าเนี่ยนะ
รถมากกว่าเนาะ
มันมาจาก ต่างต่างประเทศ
อืม
มาจากเพื่อนบ้านเขาเผาหญ้าเผาแล้วแล้วควันก็
ค่ะ อันนั้นหนักกว่าอีกเนาะ
หนักกว่าใช่ไหมแล้วพวกก่อสร้างเอ่ย
อืม
แล้วพวกรถแต่ที่มัน
อันนั้นทุกวันเลย
ทุกวันเลยแต่ของเราเนี่ยเฉพาะเทศกาล
อืม
ใช่ไหมอย่างชีวิตจับโง่ก็ไม่ได้ไหว้เยอะ นิดหน่อย
ค่ะ
ใช่ไหมจะมาบอกว่าไม่ห้ามเราจุดธูปห้ามเราเผากระดาษมันไม่ถูกต้องอ่ะอันนี้อันนี้จริงๆนะอันนี้ประท้วงเลยว่ามันไม่ไม่ถูกต้อง
อืม จริง ใช่ช
แต่เป็นว่า บรรพบุรุษเราก็ ไม่มีเราก็ไม่รู้ว่ามันจริงไม่จริง
อืม
ถ้าเป็นเรื่องจริง เขาก็ไม่มีใช้
อืม
ถ้าเป็นเรื่องไม่จริงสมมตินะเราก็ไม่รู้นะ ก็กลายเป็นว่าเดี๋ยวนี้ทุกคนไม่มีความกตัญญูมันเป็นความแสดงความกตัญญูอย่างหนึ่งว่าเราเนี่ยรำลึกถึงบรรพบุรุษที่เราเรามีวันนี้เพราะท่าน
อืม ใช่ ๆ อา
ท่านหามาให้เราใช่ไหมคะแต่ถ้าเราไม่ทำเลยอ่ะมันไม่ใช่
อืม ใช่จริงๆใช่
คนเรามันต้องมีความกตัญญู เขาเรียกว่าคนจีนก็เราอู่เฮาซิม
อืมค่ะ
ใช่ไหมเราต้องออกเกียร์เฮาถ้าเราเบิกเกียร์เฮานะเราจะไม่เจริญ
ใช่ อืม
คนเราจะไม่เจริญเลยนะถ้าเราไม่มีความกตัญญูเลยนะไม่รู้จักบุญคุณปู่ย่าตาทวดที่ที่ที่มาเงี้ย
ค่ะ
เราไม่มีความเจริญ
ใช่
นะคนจีนเขาถือเรื่องนี้มากว่าจะต้องรู้จักความกตัญญู
ค่ะ
ใช่ไหมถ้าเราไม่มีความกตัญญูเราจะไม่ไม่ดีอย่างเงี้ย
ใช่ ๆ อืมจริง
ใช่ไหมฮะ
เดี๋ยวนี้หนูก็ไหว้น้อยลงนะเจ๊ เพราะว่าหนูอยู่คอนโดไง
อ่าอ่า
ก็ไหว้แค่เนี่ย ตรุษจีน สารทจีน ไอ้พวกย่อย ๆ เราก็ไม่ได้ไหว้แล้ว
อ่าอ่าก็ไม่เป็นไรก็
อืม แต่ถามว่าเชื่อมากไหม ครึ่งครึ่งอ่ะแต่ว่าเรามีความรู้สึกว่าเราเป็นคนจีนเราก็อยากจะเก็บ
อ่า
ไอ้ความรู้สึกแบบนี้ไว้เนาะเออ
ใช่ใช่ใช่
อย่างบ้านหลีอยู่ตลาดพลูเวลาเราที่ไปศาลเจ้าที่ตลาดพลูที่เคยไปกับอาม่าอะไรเงี้ยเราก็เออก็นึกถึงเขานะอืม
อ่า ใช่ไหมไอ้ตรงอะไรตรงหัวลำไอ้ตรงทางรถไฟก็มีเจ้าอ่า
ใช่ มีมีหลายที่นะมีหลายอัน
ที่นั่นมีเยอะที่นั่นมีเยอะ
อ่าเป็นโรงเจโรงเจแบบซอยโรงเจมันจะมีอันหนึ่งประมาณสมัยรัชกาลที่ห้าเงี้ย
อืมอืม
เวลาอาม่าไปไหว้เราก็ ช่วยหิ้วตะกร้าไปแล้วเดี๋ยวเขาไปจัดจัดแล้วเขาก็จะอ่ะ
อ่าอ่า
อ่าไปวางตรงนั้นเดี๋ยวเสร็จแล้วก็ให้เราให้เราไปเก็บแล้วมาใส่แล้วเราก็หิ้วกลับบ้านอะไรกับเขา
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่า อืม
แต่แบบไอ้เจ้ว่าคือเออเราก็เขาก็ไม่ได้บอกเรานะว่าอันนี้มันยังไงอะไรอย่างเงี้ยเออ
ใช่ อ่าเอ่อเจ้าองค์ไหนอะไรเงี้ย
เออเออเราไม่รู้
ถ้าถ้าถ้าอาม่าได้พูดแล้วเราก็เข้าหูเรา
อืม
ถูกไหม
อืม
อืม
แต่ก็มาศึกษาตอนโตเหมือนตอนตอนเป็นไกด์แล้วเนี่ยก็เริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะ แล้วเราบอกลูกค้าว่าเราเป็นคนจีนแต่ฉันบอกฉันไม่รู้เรื่องหรือแบบอายนะ
อ่าอ่า
ก็ก็เริ่มมาศึกษาบ้างแต่ก็ไม่ไม่รู้ลึกซึ้งค่ะเจ๊อย่างพวกกระดาษเลยเนี่ยก็ไม่ค่อยรู้
อ่าอ่า
รู้นิดๆหน่อยๆนะเต้าเต้าวันนั้นก็เพิ่งถามเขาไปอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
แล้วอย่างนี้ก็คือปกติไหว้ก็คืออันนี้จะไหว้ชุดเดียวใช่ไหมคะ
ไหว้เจ้า
ครั้งหนึ่งไหว้แล้วแต่เราเลยเหรอ
แล้วแต่ แล้วแต่นะบางคนอย่างสมมติว่าไหว้สมมติว่าวันเขาเรียกว่าวันฟ้าอภัย
อืม
วันฟ้าอภัยก็คือเหมือนกับว่าบางทีเราไปบนเอาไว้หรือว่าไปทำอะไรเงี้ยเขาเรียกวันฟ้าอภัยจะปีหนึ่งจะมีประมาณสี่ห้าวัน
อ๋อ อืม
แล้วแต่แล้วแต่วันไหนก็ต้องไปดูว่าวันไหนวันไหนเงี้ย
อืม อืมตึกนั้นเขาเรียกว่าอะไรคะเจ๊
เขาเรียกอ่าวันฟ้าอภัยเขาเรียกว่าเทียงเซียยิก เทียงเสีย
ดูปฏิทินดูดูใช่ไหม
อ่าเขาจะมีบอกว่า
อ๋อ
วันฟ้าอภัยอย่างเงี้ยวันเอ่อเทียงเซียยิกปีนึงประมาณห้าวัน
อืม
ประมาณห้าวันบางปีก็สี่วัน
อืมค่ะ
ห้าวันหรือหกวันแล้วแต่เงี้ยแล้วแต่แต่ละปีนะ
ค่ะ
เสร็จแล้วฟ้าอภัยเนี่ยเขาก็จะเหมือนกับว่าเราเคยไปบนเอาไว้แต่เราลืม
อืม อืม
แล้วก็จะไป
มันนึกนึกไม่ออกว่าที่ไหนด้วยอย่างงี้ได้ได้ใช่ไหมอืม
อ่าเรานึกไม่ออกแต่เราก็ไหว้ว่าเราเวลาไหว้ในวิธีไหว้เนี่ยเขาจะใช้เนี่ยใช้เทียงเถาจี้เฮงอะ
อืม
ตามปีสมมติปีหน้ามีสิบสองเดือนเขาใช้สิบสองคู่
อ๋อ
คืออย่างน้อยที่สุดห้าคู่
อ๋อค่ะ
อย่างน้อยที่สุด
แล้วปีนี้มีเท่าไหร่คะ
สิบสาม
ค่ะ
สิบสามเดือนปีหน้าจะสิบสองเดือน
ค่ะ
นะแล้วแล้วก็เขาก็จะมีไหว้ข้อสี่อย่างเงี้ย ตามสองสองร้อยสี่สิบใบหรือสองร้อยหกสิบใบ
อืม
ถ้าสิบสามเดือนก็ยังสองร้อยหกสิบใบ
อ๋อ
นะแล้วก็มีเต้ามีเทงเทียบอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็มีไอ้สิวไอ้กระบองอ่ะสิวชาจี้ก็เห็นไหมเป็นกระบองเป็นเส้นๆอ่ะ
อาจจะเคยเห็นแต่ไม่รู้เดี๋ยวก่อนนะเจ๊ถ้าเกิดไอ้วันพระภายนอกจากไหว้อันนี้แล้วมันมี
นั่นน่ะ นะ